ทำไมก้างปลาติดคอผู้ใหญ่ถึงให้กลืนข้าวลงไป เพราะเขาไม่รู้ไงครับว่ามันไม่ควรทำ เขาจะมีให้กลืนข้าวกลืนขนมปังปั้นเป็นก้อนๆเข้าไปใช่ไหมครับ หวังว่ามันจะไปกระแทกก้างปลาให้หลุดจากคอเรา ประเด็นคือมันอาจจะไม่หลุด และอาจจะทำให้ก้างปลาทิ่มลึกลงไปกว่าเดิมได้ ก้างปลาเนี่ยมันทิ่มลึกลงไปได้หลายที่ครับ จะเหงือกก็ได้ ทอนซิลก็ได้ คอหอยก็ได้ หรือว่าอาจจะลึกลงไปจนถึงหลอดอาหารก็ได้ครับ และการที่มันทิ่มอยู่นานๆเนี่ยไม่ดีนะครับ มันอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อรุนแรงได้ รุนแรงจนเป็นหนองมากมายไม่พอนะ ลึกด้วย เรียกว่า deep neck infection ถ้าเป็นขึ้นมาเนี่ยไม่ดีครับ เพราะอะไร คอที่ใหญ่ๆเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นกระดูก พื้นที่ใช้กลืนหรือหายใจอ่ะมีนิดเดียว ถ้าเป็น deep neck infection เกิดข้างในลึกๆอ่ะฝีหนองมันจะเยอะมากครับ มันจะเบียด space ตรงนี้หมดเลย ซึ่งสาเหตุหนึ่งก็มาจากก้างปลาติดคอนี่แหละครับ มันไม่ใช่เรื่องจุบจิบเลยนะ ถ้าก้างปลาติดคอวิธีการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องคือการเอาน้ำกลั้วคอแรงๆครับ ถ้ามันอยู่ตื้นหน่อยก็อาจจะหลุดได้ แต่ถ้าไม่หลุดต้องไปโรงพยาบาลอย่างเดียว คุณหมอที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยเขาก็จะมีที่คีบคีบออกให้ แล้วก็จะ start antibiotic ไปเลยเพื่อป้องกันการติดเชื้อ สิ่งที่ห้ามทำก็คือห้ามกลืนข้าวกลืนขนมปังเป็นก้อน หวังว่าจะกระแทกมันออกมา เพราะมันจะทำให้ลึกกว่าเดิม ห้ามเอานิ้วแยงลงไปหยิบเอง เพราะนิ้วเราเนี่ยแหละครับจะทำให้มันลึกกว่าเดิม แล้วก็ไม่ต้องไปกินน้ำมะนงมะนาวหวังว่าให้ก้างปลาอ่อนตัวนะครับ เพราะมันไม่ช่วย ต้องไปโรงพยาบาลนะ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องจุ๋มจิ๋ม ไหนใครเคยโดนก้างปลาทิ่มคอบ้าง ลองคอมเมนต์มาหน่อย